อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปถัดไปจากทางช่องของพวกเรา ขอขอบคุณเงินไชโยสาขาบางเลนรับเงินไวได้เงินเต็มๆยังไงก็ไชโย หากจะพูดถึงตำนานในแถบภาคใต้ของไทยเรา ที่ได้ถูกเล่าขานกันมาอย่างยาวนาน เชื่อว่าทุกคนจะต้องคิดถึงเกาะลังกาวี ซึ่งเป็นเกาะเล็กๆอยู่ทางตอนเหนือของประเทศมาเลเซีย โดยที่เกาะแห่งนี้ ได้มีเรื่องเล่าตำนานเกี่ยวกับคำสาปเจ็ดชั่วโคตรแห่งลังกาวี โดยผู้ที่สาปนั่นก็คือ พระนางมัสสุหรี หรือพระนางเลือดขาว โดยที่เกาะแห่งนี้นั้นเป็นที่รู้จักกันในหมู่ของชาวมาเลว่า มีตำนานเล่าขานถึงรัชทายาทซึ่งมีชีวิตอยู่เมื่อสองร้อยกว่าปีที่แล้ว มีนามว่ามัสสุหรีซึ่งเป็นหญิงคนไทยลูกหน้าชาวภูเก็ต ตามตำนานเล่าว่าพระนางมัสสุหรีเป็นหญิงสาวชาวภูเก็ต ที่อนุชาองค์สุลต่านแห่งลังกาวี ได้ทรงเลือกเป็นคู่ครอง เนื่องจากพระนางนั้นเป็นหญิงสาวที่มีความเพียบพร้อมทั้งงานบ้านและงานเรือน รวมไปถึงรูปร่างหน้าตาที่สวยสดงดงาม โดยที่ตอนนั้นทางราชวงศ์ได้คัดเลือกหญิงสาวชาวลังกาวีหลายคนให้กับพระอนุชาเลือก แต่หาถูกใจไม่ กลับมาถูกใจสาวไทยชาวภูเก็ตจนสุดท้าย พระอนุชา ก็เลือกพระนางมัสสุหรีเป็นชายา แต่ว่าพระนางมัสสุหรีนั้นมาอยู่กับพระอนุชาของสุลต่านในฐานะพระชายาองค์รอง แต่ด้วยเหตุที่พระชายาองค์ใหญ่ซึ่งมีฐานะเป็นประไหมสุหรีมีบุตรเป็นหญิง กลับกันในส่วนของพระนางมัสสุหรีนั้นมีบุตรเป็นชาย ตามกฎของราชสำนักแล้ว พระชายาที่มีบุตรเป็นชาย จะได้รับตำแหน่งเป็นประไหมสุหรี จึงทำให้ชาวลังกาวีที่เป็นพญาติของประไหมสุหรีองค์เดิม ได้เก็บความอิจฉาและเครียดแค้นเอาไว้ลึกๆหลังจากนั้นไม่นาน ก็ได้เกิดสงครามขึ้น มีเหตุให้พระอนุชาขององค์สุลต่าน ซึ่งเป็นพระสวามีของพระนางมัสสุหรี ต้องเดินทางออกไปรบกับกองทัพไทยที่บุกเข้ามา ดังนั้น จึงเป็นโอกาสของผู้ที่ปองร้ายต่างพากันหารือสร้างสถานการณ์ว่า พระนางมัสสุหรีนั้นมีชู้ จึงทำให้องค์สุลต่าน ตัดสินประหารชีวิตพระนางด้วยกิจ โดยที่พระอนุชาพระสวามีของพระนางไม่อาจกลับมาช่วยเหลือได้ทัน ก่อนจะถูกฆ่าด้วยคมกิจ พระนางอธิษฐานเอาไว้ว่า หากนางไม่มีความผิด ขอให้โลหิตที่หลั่งออกมาเป็นสีขาว เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของพระนาง และถ้าหากพระนางเป็นผู้บริสุทธิ์ ก็ขอสาปแช่งให้เกาะลังกาวีแห่งนี้ ไม่มีความเจริญรุ่งเรืองไปอีกเจ็ดชั่วโคตร เพื่อให้คนทั้งหลายได้รับรู้ไว้ว่า พระนางเป็นผู้บริสุทธิ์และถูกใส่ร้าย แต่คมกิจที่ใช้ประหารพระนางนั้นกลับไม่ระคายผิวนางเลยแม้แต่น้อย เพชฌฆาตได้แต่ยืนนิ่งทำอะไรไม่ถูก ขณะนั้นพระนางมาสุลีจึงบอกกับเพชฌฆาตไปว่า ให้กลับไปนำกิจวิเศษของต้นตระกูลจากบ้านของพระนางมาประหารพระนางเสียถึงจะทำสำเร็จ และเมื่อเพชฌฆาตได้ยินเช่นนั้น จึงได้รีบทำตามที่พระนางบอก และในขณะที่คมกิจจะหลดลงไปที่บนคอของพระนาง โลหิตสีขาวก็พวยพุ่งราวกับน้ำนม ไม่ผิดจากคำพูดของพระนางตอนอธิษฐานก่อนโดนประหาร เมื่อองค์สุลต่านเห็นเช่นนั้น จึงทำให้รู้ได้ทันทีเลยว่า พระนางมัสสุลีนั้นถูกใส่ร้าย จึงได้รีบวิ่งเข้าไปช่วย แต่เหมือนกับว่าทุกอย่างนั้นได้สายเกินไปเสียแล้ว องค์สุลต่านเองก็ช่วยชีวิตพระนางไว้ไม่ได้ เพราะพระนางนั้นได้เสียเลือดมาก และเมื่อพระนางถูกประหารสิ้นชีพไป พี่ชายของพระนางมัสสุลีเกรงว่า หากยังอยู่ที่นี่ต่อไป หลานชายวัยห้าเดือนทายาทคนเดียวของพระนางมัสสุลีจะมีภัย เมื่อคิดได้อย่างนั้น จึงนำทายาทคนเดียวของพระนางมัสสุลีหนีลงเรือล่องมายังเกาะภูเก็ต และเริ่มตั้งรกรากอยู่ที่นี่ โดยโอรสของพระนางมัสสุลีเติบโตขึ้น ได้มีนามว่า โตวัน นับเป็นทายาทรุ่นที่หนึ่ง และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เกาะลังกาวีก็เงียบเหงา ผู้คนอยู่กันอย่างไม่มีความสุข ในมนตาแห่งการสาปแช่งจนมาถึงเจ็ดชั่วคน จนกระทั่งมาถึงนางสาวศิรินทรายายี ทายาทรุ่นที่เจ็ดของพระนางมัสสุลี รวมระยะเวลาคำสาปแช่งก็เกือบสองร้อยกว่าปี หรือเจ็ดชั่วคนนั้นได้ผ่านพ้นไปแล้ว คำสาปที่เคยสาปแช่งเอาไว้ก็ได้คลายลง ลังกาวีค่อยๆฟื้นคืนชีพจากเกาะอันแล้นแค้นกลายเป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญของรัฐกะดะ ในประเทศมาเลเซีย และแน่นอน คนมาเลต่างพากันเล่าขานว่า เป็นเพราะการมาถึงของทายาทคนที่เจ็ด นั่นก็คือคุณเมศิรินทายายีนั่นเอง ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดหรือใช้คำพูดที่ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับเรื่องที่เล่าไปนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงและเป็นตำนานที่ยังเล่าขานกันอยู่จนถึงทุกวันนี้ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ และทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างสามารถแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนจะกดปิดคลิปไป อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กำลังใจทางช่องหลอนลี้ลับกันบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ